สวัสดีครับผมปอนจากปอนรีวิวครับวันนี้จะมารีวิวมากางเต็นท์เสาลม Mountain 8.0 ที่ allcamp นะครับ ตอนนี้ฝนตกไหมครับเนี่ย กำลังตกตกอยู่ครับตะกี้ตกหนักกว่านี้ครับเลย ก็เลย พอมันซาแล้วก็เลยกางครับ เดี๋ยวตอกสบอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสูบลมกันนะครับ เดี๋ยวมาเสริมด้วยการที่สูบลมต่ออีกหน่อยนึงครับ โอเคได้ละ เสร็จแล้วก็สูบเสร็จแล้วก็ปิดได้เลยครับ จริงไหม ใช่ไหม
เออ
นั่นแหละแล้วก็เอาเชือกมามัด
ทำไมน้ำมีถึงเครื่องในเลย
โอเค ระวังมือนะ วันนี้มากางเต็นท์ที่ allcamp นะครับฝนตกด้วยครับตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ นี่เป็นเต็นท์เสาลม Mountain 8.0 ครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้คือด้านในนะครับด้านในก็เตียงคอตนะครับเป็นของ เค ทู ครับ แล้วก็ หมอนของ Black Dog นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ ครับวันนี้จะเป็นที่รองเท้านะครับ ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ครับแล้วก็เข้าไปเลยครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเตียงคอต อ่าอันนี้จะเปิดเป็น ม่าน เป็นนี่ครับเอ่อ ที พี ยู นะครับเป็นแบบใสมองเห็นดูดาวได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้เตียงคอตกลางเอานะครับ นอน อันนี้จะเป็นปล่องไฟครับ ปล่องไฟเราไม่ได้ใช้ครับเมืองร้อน ปล่องควันนะครับ เรียบร้อย นี้จะมาจุดเฟกเทลยากันยุงเริ่มมืดแล้วครับตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งท้องฟ้ามันมืดครับเดี๋ยวกลัวยุงกัด ก็จะอันนี้ครับเดี๋ยวจะมาจุด แล้วก็วางไว้ครับ ยุงค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับก็กด double click นะครับ ก็อยู่ระดับกลางก็พอนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ เป็นสีเขียวครับ โอเคครับ ก็วางไว้ใต้โต๊ะครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็วางไว้ใต้โต๊ะได้ หลบซ่อนอยู่
เป็นหมกเห็ด
อืม
ร้านมาปิด ก็เลยอาจจะดูเยอะแยะไป
ไม่เป็นไร
น้ำนี่แหละต้ม สวยนะ
กินเลย
ชนแก้วไหม ชนแก้ว ข้างบนแห้งแล้ว
อืม ได้ละได้ละหอม กำลังดี โอเค
ใช่เพราะว่าอันนั้นมันร้อนอยู่ เราวางใกล้ๆไม่แน่ใจ
อืม พอละ อันนี้อยู่ที่ allcamp นะครับเดี๋ยวจะลองไปรีวิวห้องน้ำนะครับว่าห้องน้ำที่นี่เป็นยังไง นี่ครับห้องน้ำ ห้องน้ำก็นี่เป็นห้องน้ำชายนะครับ ก็จะ อยู่ใกล้ๆกับลานกางเต็นท์ไม่ไกลนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นที่ล้างมือล้างหน้า เนี่ยอันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ อ่านี่เป็นโถฉี่นะครับ นี่ห้องอาบน้ำ นี่ครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับ นี่ตรงนี้ ก็ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างมือมีไดร์เป่าผมด้วยครับ อันนี้ไว้ล้างจานนะครับ ตัวนี้จะเป็น ร่ม มีที่ตู้กดน้ำฟรีครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศลานกางเต็นท์โดยรอบๆนะครับที่ allcamp ที่นี่ก็จะเล่นน้ำได้นะครับ มีจะมีเชือกกั้นเอาไว้ ตรงนี้มีอ่างอะไรด้วยครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเอาไว้โชว์เฉยแต่ว่าทางนี้อาจจะมีบ่อน้ำจริงๆก็ได้ครับแต่ว่าเขาปิดเอาไว้ ก็พามาดูบรรยากาศในลานจอดรถนะครับที่ allcamp ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะครับใครมาต้องมาติดต่อตรงนี้นะครับมาติดต่อในการกางเต็นท์นะครับ เสร็จแล้วก็ จะมาตรงจะมาตรงลานจอดรถนะครับ ลานที่นี่ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ ไปได้ไกลนะครับ ตรงนู้นจะเป็นทางเข้านะครับ แล้วจะไปกางเต็นท์ที่ไหนต่อกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ